มากลับมาช่วงที่3นะของ Play Gang
และสนุกสุขยกกวน
ช่วงนี้แหละนะเราจะให้ได้เปิดสายคุยกันอย่างแน่นอนนะของรางวัลเราย้ำอีกทีนะคะกับอัลบั้ม
ฮะ
Better Day ค่ะ3อัลบั้มรวมเพลงเพราะนะคะความหมายดีๆสำหรับให้กำลังใจเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเดิม
และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆนั่นก็คือ
ค่ะ
box set วัยรุ่นพลานั่นเองนะคะรีบๆส่ง SMS กันเข้ามาเพราะว่าอยากบอกว่า
ใช่แล้ว ใช่
box set อันเนี้ยคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มกับการเสียค่าส่ง SMS ซะอีก
ใช่
จริงไหมคะ
<laughs> จริงแน่นอน
คือใครไม่เอาผมเอานะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่แล้วง่ายมากด้วย
อันเนี้ยน่าได้มากน่าได้เลยแหละ
<laughs> ง่ายมากด้วยแค่พิมพ์ PG นะคะเว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4802200 แล้วเราถามง่ายมากๆเลยว่าเข้าเดือนแห่งความรักมักรู้สึกแบบนี้เสมอ
ค่ะ
โอ้ย
นี่คิดได้ยังคิดได้ยัง
จะ
ยัง
ยังไม่ได้
ส่งมาคำเดียวก็ได้ไม่ว่าเข้าเดือนแห่งความรักมักรู้สึกแบบนี้เสมอ
เจ็บกันอยู่เลย ฮะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยจะเอาแบบคำเดียวสั้นๆง่ายๆก็ได้นะ
ได้เลยนะ
มา
ฮะ
เข้าช่วงนี้กันเลยดีกว่านะกับช่วง
ค่ะ Play Talk เย้เห็นไหมเขาบอกว่าอะไรเนี่ย
Play Talk มา ให้ได้คุยค่ะ
เข้าถึงเข้าเดือนแห่งความรักมากรู้สึกแบบนี้รู้สึกว่าไม่มีหัวใจเพราะว่าฉัน
ฉันให้
ฉันให้
ได้ให้เธอ
เธอ
ทั้งใจไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ใครเป็นคนส่งอ่ะ
เปลือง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 
ปรีดมาก
หรือว่าเข้าเดือนแห่งความรักมักรู้สึกว่าจะได้ box set วัยรุ่นพันล้าน
หออันนี้ตอบแบบมั่นใจมากว่าจะได้
เอ๊ะ
อันนี้ก็ออกแนว
นี่ผมว่านี่คือนักล่ารางวัลตัวยงเลยนะครับผมสังเกตมาหลายคนแล้วนะ
นั่นแหละใช่เลย
คือ
ฮะต้องแยกกับผมหน่อยนิดนึงนะฮะ
หลังๆอ่ะ หลังๆเขาจะรู้ว่าเทคนิคแบบว่ายังไงถึงจะได้เฮ้ยพี่เปเล่นี่เขาบอกว่าเคยมีคนบอกว่าคนเราเกิดมาคนเดียวก็ตายไปคนเดียวแน่นอน
อ่าใช่ใช่ โอ้ยนี่ถ้าทางตก
เพราะฉะนั้น
อุ้ย
ไอ้เพิ่งเลิกกับแฟนเมื่อวานใช่ไหมครับ
เราอย่าเอาชีวิตไปแข่งกับใคร
ทำไมมันดูเศร้าหมองหมองคล้ำอะไรอย่างนี้คะเนี่ย
เฮ้ยเหมือนผมก็คิดนะผมคิดว่าประชากรบนโลกเนี้ย ลงท้ายด้วยเลขคี่ไม่ใช่เลขคู่
ทำไมอะคะ
เพราะเราเป็นเลขคี่คนนั้น ไม่มีคู่
โอ้
โอ้โห
เดี๋ยวไอ้น้อง
ย
SMS คนนั้นเดี๋ยวโทรคุยกันนะ
เรามารับสายกันดีกว่าค่ะจะเป็นลม
ฮะ
ค่ะ สำหรับสายแรกของเราในวันนี้สวัสดีค่ะไพลิน
ค่ะ
ค่ะไพลินโทรจากไหนคะ
สุพรรณค่ะ
สุพรรณ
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 อย่าลืมไปงานนี่เลยนะดอกไม้บานนะ
ค่ะ
ไปไหมไพลินคิดจะไปไหมคะ
ฮะ
ไม่รู้ค่ะไม่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ก่อน
โอเคดีฮะ
อ๋อ
ไพลินมีแฟนหรือยังมีกิ๊กหรือยัง
หรือ
ยังค่ะ
หาเลยเนี่
เออ
หาเลย
ยเหลืออีก12วันหาให้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถามอายุน้องเขาหน่อยไหม
ไม่ดีมั้งคะ
<laughs> ล้อเล่นอ่ะถามไพลินบ้างดีกว่าวันนี้มีอะไรจะมาคุยกับพี่เปเล่จ๊ะ
อยากจะถามว่าทะเลที่ไหนสวยที่สุดในประเทศค่ะ
อะไรนะจ๊ะทะเลเหรอคะ
ค่ะ
ทะเลที่ไหนสวยที่สุด
ทะเลที่ไหนสวยที่สุดเหรอ
ค่ะ
ทะเลรักในใจเรา
โอ้โห
อือหือมาแต่ละคำจะตกเก้าอี้
คือ sound effect ไปไหนฮะขออีกทีขออีกที3 2
นี่มาแล้ว อ่ะเอาจริงๆว่า
อ่ะจริงๆจริงๆผมไปมาหลายทะเลทั่วโลกนะบ้านเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันดามันจะอมฟ้า
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ฝั่งไทยอ่าวไทยจะอมเขียวจะสวยคนละแบบ
แต่ใจเราอมทุกข์
อื้อหือพี่แพรวไม่ไหวนะคะไพลินอย่าเพิ่งวางสาย
โอ้โห ไพลินอย่าเพิ่งวางสายนะรอแป๊บหนึ่งนะเราถ้าส่วนตัวแล้วนะ
อ้าวพี่แพรว
ค่ะ อ่ะทะเลที่ไหน
ไพลินวางไปแล้ว
ว่าเอาไปซะแล้ว
เฮ้ย
ไพลินฮัลโหล
ไม่เป็นไรเราตอบ
โอ้
โดยผ่านโทรทัศน์ไปแล้วกัน
ค่ะ
สงสัยสายจะหลุด
เราเชื่อว่า ถ้าทะเลบ้านเราอะสวยเยอะ
อืม
ค่ะ
ต้องบอกว่าสวยเยอะมากๆแต่ให้เด็ดสุดๆเนี่ยน่าจะไปแถว
ค่ะ
กระบี่พังงา
ว่าเราเชียร์ว่าพี่ต้องบอกว่ากระบี่
ค่อนข้างสวย
แพลวขอพังงาด้วยแพลวเชียร์ซิมิลันสุดใจขัดดิน
ซิมิลันเนี่ยหมู่เกาะสุรินเนี่ยผมยกให้เลยสวยจริงสวยจริงๆคือใน
จริงบ้า
ค่ะ
บรรดาที่ที่ผมไปมานะยังเอาชนะยากยังค่อนข้างเอาชนะยากแม้กระทั่งแบบคนไปมาลดีฟมาอาจจะเถียง
อืม ค่ะ
อืม
แต่ว่าบ้านเรามัน natural กว่า man made กว่าเขา
อือหือ
ค่ะ
แต่อีกที่หนึ่งที่ผมไม่เคยไปคือตาฮิติ
อืม
อันนี้ก็น่าไป
ประเทศอะไรนะคะ
โอ้
เป็นหมู่เกาะของ French Polynesia
หมู่เกาะใช่ไหมคะ อ
โอ้โหมัน
อยู่
ื
คืออะไร
ม
มันไกลมาก
คะเนี่ย French Polynesia มันคือประเทศอะไรคะ
มัน French Polynesia อยู่นู่นเลยใต้ฮาวายลากยาวลง
โอ้โห
อ๋
มา
ฮาวาย
อ
คือแบบไกลอ่ะ
ค่ะ
ไกลค่อนข้างไกลแต่ทะเลสีฟ้ามากๆซิมิลัน
ก็เป็นว่าถ้าเอาสวยๆใกล้ๆก็ ฝั่งซิมิลาน
แล้วก็หมู่เกาะสุรินซึ่งช่วง
อันนี้เชียร์
ค่ะ
นี้ก็เป็นช่วงที่เปิดเกาะ ไปได้เดี๋ยวมันจะปิดเกาะช่วงต้นเมษานะรีบไปนะ
ค่ะ
อืม
เท่านั้นเองนะครับช่วงนี้น่าไปมากเอ้ยควรไปช่วงนี้ไปรีบไปเลยนะฮะเดี๋ยวมันปิดเกาะ
นัทอยากไปบ้างอ่ะ โอ้ย
ได้เลย
นะครับ
อ่ะสำหรับอีกสายมารอเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะจิ๊บ
มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จิ๊บโทรมาจากไหนเอ่ย
นครราชสีมาค่ะ
อื
สวัสดีจ้า
นครราชสีมา
ม จ้าวันนี้จิ๊บมีอะไรจะมาถามพี่เปเล่คะ
จะมาแชร์ค่ะ
จะมาเจ
แชร์
แชร์อ๋อ
อ๋อ
อ๋อแชร์
จะมาแชร์
เลยแชร์
แชร์อะไร
อ่ะ
แต่อย่าเก็บค่าแชร์นะพี่ไม่มี
คะ
ฮิว
ว่ามาเลยครับจิ๊บ
มาเล่นแชร์ซะงั้น
ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะที่เดอะมอลล์พลาซ่าชั้นใต้ดินนะคะเขาก็มีรับแต่งหน้าย้อนยุคด้วยประเทศอะไรก็ได้บอกเขาเขาจะแต่งให้หมดเลยแล้วก็ถ่ายรูปเป็นคู่กับแฟน
โอ
เอาเก๋
โอ้
ฮะเออ
ย คือแบบว่าถ้าเกิดอยากเป็นชนเผ่ากันอยู่สองคนเขาก็มีแต่งให้ใช่ไหม
อ่า
จริงป่ะ
คะจิ๊บ ใช่ไหมจิ๊บ ค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่งเสร็จไปถ่ายที่ไหนฮะจิ๊บ
เขาก็มีฉากอยู่ตรงนั้นเลย
อ๋อเหมือนแบบเวลาเราถ่ายแบบเหมือนคู่แบบ
อ๋อ
เวลาคู่รักแต่งงานเขาจะชอบถ่ายรูปเป็นอัลบั้มป่ะ
ตามห้องภาพใช่ไหมห้องภาพ
โอ้โห
โบราณอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เด็ดมาก
ค่ะ
เออเข้าท่านะ
น่าสนใจจิ๊บทวนสถานที่อีกทีได้ไหมคะ
ที่นครราชสีมาค่ะเดอะมอลล์พลาซ่าชั้นใต้ดิน
ค่ะ อ่า
เดอะมอลล์พลาซ่าชั้นใต้ดินเอ้ยผมแวะไปมาครั้งที่แล้วเมื่อสัก2 อาทิตย์ที่แล้วเดอะมอลล์
ค่ะ
ค่ะ
แจ๋วผมจำได้มีร้าน
อือหือ
แจ๋วเลย
Apple ด้วย มีร้าน
อ๋อ
Macintosh พอดีผมหาอะแดปเตอร์อยู่ดันมีอีก
อ
อือฮึ
๋อ
ค่อนข้างแจ๋ว
เยี่ยมอ่ะงั้นขอบคุณมากเลยนะจิ๊บเดี๋ยวยังไงถ้ามีใครไปแล้วเขาโทรเข้ามาบอกเดี๋ยวจะให้ของรางวัลพิเศษจิ๊บเลย
ทั้งหมดที่จิ๊บพูดมาเนี่ยฟรีใช่ไหมครับ
ก็เขาปกติเขาก็จะมีอยู่ค่ะแต่ว่าเขา ตอนนี้เขาลด50%
อ๋อ
อ๋อจริงๆลด 50%ก็เยอะเพราะ
อ๋อ
จาก 4,800 เหลือ 2,400
ว่า การที่เขา ตายตายตายการที่เขาเนี่ยถ่ายรูปเนี่ยว่ามันก็เป็นค่าใช้จ่ายเนาะ
นะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ไปอุดหนุนกัน
เก็บรูปสวย
ก็อุดหนุนเขาหน่อยผมว่าเป็นไอเดียที่ดีไอ
ค่ะ
ๆอ่าฮะ
เดียที่ดีแล้วก็นึกสนุกทำอะไรก็ได้
เนาะ
อืม
นะลองดูลองดู
ค่ะ
วันนี้ขอขอบคุณจิ๊บเนาะที่มาแชร์กันแล้วเดี๋ยวรอลุ้นของรางวัลท้ายรายการนะคะ
ฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะอีกหนึ่งสาย
อ่ะ
ฮะ
สำหรับสายนี้มารอแล้วนะคะ
ค่ะ
มันยังไงฮะ
เอาเลยค่ะสวัสดีค่ะเชษฐ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชษ
ค่ะ เชษฐ์โทรมาจากไหนคะ
ค่ะ
อ่ากรุงเทพครับ
อ๋
ค่ะ
สวัสดีครับ
อค่ะ
มาเลยค่ะเชษฐ์
คืออยากจะสอบถามครับว่าผมไปมีนาผมจะไปเที่ยวหลีเป๊ะครับอยากได้ที่พักแบบสงบสงบพักหาดไหนดีครับ
อ่า คุณเชษใจตรงกันกับผมไม่แน่คุณไปอาจจะเจอผมเลยเพราะว่าวางแผนไว้ว่าจะไป
จริงเหรอ
พึ่งสำรวจที่พักเมื่อวานนี้เองแล้วก็มีอีกที่หนึ่งชื่อ
ค่ะ
Castaway ผมแนะนำเลยผมจะไปเลยอันนี้
อ่าฮะ
ชื่อ Castaway นะครับลองดู
อ๋อ
Castaway เหมือนชื่อหนัง
อืม
เรื่อง Castaway
อ๋อ
พู
ที่มันเศร้าๆติด
ครับผม
ดแล้วเหมือนโฆษณาไงไม่รู้ว่ะ
แต่ว่าไม่เป็นไรได้เราอยากบอก
เอ้ยพอได้นะพอได้นะ ได้นะได้นะ
ใช
จริงๆได้เลย
่
Castaway อยู่หาด Sunrise โอ้รู้ขนาดนั้นนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ราคากำลังดีถ้าไปกับแฟนเนี่ย
โอ้โห
อ๋อ
อย่างนั้นเลย
แล้วถ้าเกิดพูดถึงแล้ว
เลยนะคะ
เกาะรอบข้างนะครับที่แบบไปดูดำน้ำดูปะการังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ศึกษามาแล้วเหมือนกันครับ
แนะนำเกาะ
ทุกรีสอร์ททุกที่พักหรือว่าเดินหาเอาแถวนั้นได้คือเขาจะมีทริปดำน้ำแล้วก็ชมเกาะอยู่ทุกที่สามารถไปติดต่อกับทางรีสอร์ทของตัวเองก็ได้ติดต่อไปก่อนเลยก็ได้เพื่อจองก็เดี๋ยวเขาก็ทำแพ็กเกจรวมมาให้ไม่
อืม
อืม
ต้องห่วงเรื่องราคาว่าเอ้ยจะแพงกว่าถูกกว่าหรือเปล่ามันเป็นราคากลางอยู่แล้วนะครับก็แน่นอนถ้าเขาจัดการให้เราอาจจะคิดแบบ100
อ๋อครับผม
200อะไรเงี้ยก็ให้เขาไปเถอะนะครับเป็นราคาค่อนข้างกลางทีเดียว
อืม อือหือ
แต่ว่าก็ทำใจหน่อยนะเพราะว่าเราก็คงต้องไปผสมกับคนอื่น นะฮะไม่
อ๋อไปเที่ยวกับคน
ค่ะ
ใช่ private นะครับ
อื่น
ถ้า private ต้องบอกเขาก่อน
อืม
แล้วเพราะเขาได้
อ๋อ
ซึ่งราคาก็จะขึ้นเป็น private
ใช่ใช่
อ๋อ
นะครับแต่ว่าไอ้ผสมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะความสนุกลดลงหรอกแค่ เรือลำเดียวกันนะครับคุณเชษฐ์
อ๋อ
ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะน่าจะได้ข้อมูลไปนะ
โอเค นะโอเค
เชษจะไปกับใครอะคะ อ้าววางไป
ไปแล้ว
คุณเชษสายหลุด
แล้วอ้าวโถเอ
อ๋อ
ไม่เป็น้ไรอ่ะวันนี้
ย
คงได้ยินนะเออใช่ใช่
สงสัยฝนตกเหมือนฝนตกสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเชษรอลุ้นรับของรางวัลท้ายรายการกับเรา
ค่ะ
ฮะโอ
มา
ค่ะ
เค
นี่ เบรกแรกเราได้ 3 สายนะคะ เดี๋ยวเบรกหน้าเรายังให้ได้คุยกันอีก
ฮะ
026658070 3 นะคะรวมไปถึง SMS ของเรา
ใช่แล้วสำหรับหัวข้อ
ค่ะ
SMS ในวันนี้นะคะ เข้าเดือนแห่งความรักแล้ว มักรู้สึกแบบนี้เสมอ
ใช่
พิมพ์ PG เว้นวรรคตามด้วยข้อความนะคะ แล้วส่งมาที่ 4802200 ค่ะ
ใช่ ยังเหลือช่วงหน้าให้ได้คุยนะคะ กับ Play Gang
เล่นสนุกสุขยกกวน
สุขยกกวน